ทางสวที่เป็นหมอเนี่ยนะ อันนี้เขาออกมาเตือนครับเขาบอกว่าอีกสามปีเนี่ยนะระบบสาธารณสุขของไทยเราจะพัง นะครับ นะน่าจะเป็นในเรื่องของสามสิบบาทนะบัตรทองใช่ไหม เขาบอกว่าประชาชนยังไม่รู้ตัวนะ โรงพยาบาลรัฐสองร้อยสิบแปดแห่งนะครับเงินบำรุงเนี่ยติดลบงบที่เคยมีกำลังหายไปนะครับทีละปีทีละปีทีละปีครับ นายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณนามัย สมาชิกวุฒิสภา เขาก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ซึ่งก็มีคนแชร์ออกไปมากถึง หนึ่งหมื่น ครั้งนะครับเขาโพสต์บอกว่าความจริงเรื่องจริง อีกสามปีระบบสาธารณสุขจะพังในขณะที่ประชาชนยังไม่รู้ตัว ใครไม่อยากให้พังฝากตะโกนดังๆคนละแชร์เพื่อช่วยประเทศไทยครับ เขาโพสต์บอกว่าทุกวันนี้หลายคนยังรู้สึกอุ่นใจนะว่าไปโรงพยาบาลแล้วรักษาฟรีบัตรทองทำให้เรารักษาได้โดยไม่ต้องควักเงินจ่ายตอนป่วยฟังดูดีมากครับ แต่ในฐานะคนทำงานในระบบสาธารณสุขผมอยากเล่าให้ฟังตรงๆนะว่าข้างในระบบเนี้ย มันกำลังพังลงอย่างช้าๆและถ้าไม่รีบแก้อีกไม่เกินสามปีข้างหน้าเราอาจไม่มีระบบนี้ให้ใช้กันอีกเลย โรงพยาบาลรัฐขาดทุนหนักแต่คนไข้ไม่รู้ วันนี้โรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศกำลังขาดทุนอย่างหนักครับ มีถึงสองร้อยสิบแปดแห่งที่เงินบำรุงติดลบ อีกเก้าสิบเอ็ดแห่งเหลือเงินไม่ถึงห้าล้านบาทซึ่งน้อยเกินจะเอาไว้รับมือวิกฤตอะไรได้ ต้นทุนเฉลี่ยในการรักษาผู้ป่วยอยู่ที่รายละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แต่สปสช.นะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจ่ายให้แค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น โรงพยาบาลไม่ได้กำไรจากใคร ไม่มีนักลงทุนไม่มีผู้ถือหุ้น รายได้ทั้งหมดก็ใช้เพื่อรักษาคนไข้แต่ตอนนี้ ผมเห็นด้วยตาตัวเองว่าหลายแห่งต้องควักจ่ายเองเกือบครึ่ง และมันไม่ไหวแล้วครับ นโยบายดีแต่ไม่มีเงินพอจะทำ ผมไม่ได้ค้านนโยบายใหม่ๆเลยเช่นส่งยาให้ผู้ป่วยถึงบ้านให้คนไปรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านเจาะเลือดถึงที่บ้านฟังดูดีและช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลได้จริงแต่คำถามคือ แล้วงบประมาณจะเอามาจากไหน เพราะตอนนี้แค่รักษาคนไข้หนักๆยังแทบไม่มีเงิน บางแห่ง ไอ ซี ยู เต็มเตียงนะเตียงเต็ม คนไข้รอคิวในขณะที่งบก้อนหนึ่งกลับถูกใช้ไปกับบริการที่เบากว่า และควบคุมต้นทุนได้ง่ายกว่า งบที่เคยมีกำลังหายไปทีละปี ตอนหลังโควิด เคยมีเงินในระบบสูงถึง แปดหมื่น ล้านบาท แต่ลดลงปีละเกือบ สองหมื่น ล้านบาท ตอนนี้เหลือประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท คาดว่าอีกไม่ถึง สาม ปีอาจไม่มีเหลือ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง และมีแนวโน้มว่าจะหมดภายใน สาม ปี ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ นี่คือข้อมูลจากโรงพยาบาลจริงๆ ถ้าไม่มีใครเริ่มแก้ตอนนี้เราจะเห็นโรงพยาบาลทยอยเจ๊ง และระบบที่เคยรักษาคุณได้ฟรีอาจไม่มีให้คุณใช้อีกต่อไป ถึงเวลาที่ทุกคนรวมถึงสปสช.ต้องพูดความจริง วันนี้คนในระบบเริ่มพูดกันตรงๆว่าต้องกล้ายอมรับว่าระบบมีปัญหา และรีบหาทางแก้กันด้วย นะข้อเสนอที่ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งก็คือหยุดเพิ่มสิทธิประโยชน์แบบไม่ดูงบ ปรับอัตราค่ารักษาให้ตรงกับต้นทุนจริง ถ้ามีนโยบายใหม่ต้องชัดเจนว่าใครจะรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ตั้งกองทุนช่วยโรงพยาบาลที่กำลังล้ม ใช้ทรัพยากรให้เหมาะกับระดับความรุนแรงของผู้ป่วย อันนี้คือข้อเสนอนะครับ ประชาชนควรรู้ความจริงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ผมเข้าใจดีครับว่าทุกคนอยากได้บริการที่ดีรวดเร็วและไม่ต้องเสียเงิน แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ระบบแบบนั้นมันต้องมีคนแบกรับต้นทุน ถ้าไม่มีใครแบกสุดท้ายก็จะพังไปทั้งระบบ ผมไม่ได้เขียนเพื่อให้ใครตกใจ แต่เขียนเพื่อบอกว่าถึงเวลาที่เราต้องช่วยกันแล้วครับ ถ้าเราไม่เริ่มจากการยอมรับความจริงในวันนี้ วันหน้าคำว่ารักษาฟรีอาจจะเหลือแค่ในความทรงจำอ่ะ อันนี้หมอเขาก็โพสต์อย่างนี้นะครับ เป็นจริงจังดังว่าอะไรยังไงเนี่ย นี่ก็ต้องไม่พ้นคุณสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับนะ ก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้ไหม และทางกระทรวงมีการรองรับหรือว่าเตรียมการอะไรยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวรอฟังคุณสมศักดิ์อีกอีกท่านหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ฟังกันไปสองด้านสองมุมนะครับนะนะมุมของของคนที่มีความคิดเห็นตรงนี้กับมุมของคนที่ควบคุมการทำงานนะครับนะจะเป็นอย่างไรก็ต้องต้องรอฟังเนาะฟังให้ครบๆกันไปนะครับ ส่วนตรงนี้นี่ก็ไปดูไทยรัฐเขาเปิดโปงพวกกลุ่มจีนศูนย์เหรียญกันหน่อยครับ กินรวบธุรกิจไทย เงินหมุนเข้าสู่ทุนใหญ่ของเขา นะนี่ก็เรื่องราวข่าวนี้ นี่ก็เปิดโปงจีนศูนย์เหรียญกินรวบธุรกิจไทยครับ ถึงขนาดเป็นนิคมทุนจีนเลยนะ ในพื้นที่ชลบุรีใช้แรงงานข้ามชาติเลี่ยงกฎหมายนะเขาบอกว่ายุคกำแพงภาษีเนี่ยไทยเป้าหมายตั้งโรงงานชุบตัวลดต้นทุน การผูกขาดธุรกิจของกลุ่มทุนจีนในไทยหรือหรือที่หลายๆคนเรียกว่านิคมศูนย์เหรียญนะก็มีการลงพื้นที่ของทีมงาน ซี ทู ของไทยรัฐเขานะครับเขาพบว่า หลายพื้นที่รอยต่อของชลบุรีและระยองบรรยากาศแทบไม่แตกต่างจากเมืองจีน ทีมงานเขาเข้าไปกินอาหารมื้อค่ำในร้านอาหารแห่งหนึ่งครับบรรยากาศในร้านทั้งผ้าปูโต๊ะโคมไฟของตกแต่งประดับประดาด้วยโทนสีแดง เมนูอาหารทุกเมนูเขียนด้วยภาษาจีนพร้อมภาพถ่ายอาหารที่ดูไม่คุ้นตาคนไทยอย่างเรา แต่ยังโชคดีที่พนักงานในร้านพอจะสื่อสารภาษาไทยได้บ้าง แม้ในร้านบรรยากาศจะเหมือนเรานั่งอยู่แดนมังกรอย่างเมืองจีนแต่ความจริงเราไม่ได้อยู่ไกลขนาดนั้นที่นี่คือศรีราชาจังหวัดชลบุรีดินแดนที่ทุนจีนค่อยๆแทรกซึม สาเหตุที่ทำให้คนจีนอพยพมาที่นี่เยอะส่วนหนึ่งมาจากการขึ้นกำแพงภาษีของอเมริกาซึ่งไทยคือหนึ่งในเป้าหมายที่จีนเขาปักหมุดเอาไว้นะ สหัสวัตรคุ้มคงก็เป็นสสชลบุรีพรรคประชาชนเขามองการเข้ามาของทุนจีนในไทยย่านชลบุรีและระยองว่า ผ่านไปไม่นานหลายพื้นที่แทบจะกลายพันธุ์เป็นเมืองชเวโกโกเข้าไปทุกที ทั้งภาคธุรกิจอุตสาหกรรมไปยันร้านค้า คลาคล่ำไปด้วยธุรกิจคนจีนครบวงจร คุณจิรันเพตรากลุ่มพัฒนาตัวแทนแรงงานสัมพันธ์ตะวันออกเขาก็พาทีมงานลงพื้นที่ที่ชลบุรี สุ่มสำรวจพื้นที่สามจุดให้เห็นภาพการเข้ามาของทุนจีนเหล่านี้ เราขับผ่านแยกอมตะซิตี้ก็เริ่มเห็นอาคารพาณิชย์ป้ายหน้าอาคารระบุข้อความภาษาจีนมีคนจีนเดินขวักไขว่ไม่นับรวมไม่นับรวมรถรับส่งคนจีนที่ทำงานในไทย เมื่อเดินสำรวจด้านในพบมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันร้านอาหารทุกร้านมีภาษาจีนกำกับ ส่วนสาเหตุที่โรงงานจีนไม่นิยมจ้างคนไทยทำงานอาจมาจากคนไทยเรามีกฎหมายแรงงานคุ้มครองอยู่ ต่างจากคนต่างด้าวที่ดูเหมือนจะควบคุมได้ง่ายกว่า คนไทยที่เข้าไปทำงานบางส่วนต้องทำงานด้วยความตึงเครียดถูกกดขี่และถูกทำร้ายร่างกาย ราวๆสิบปีที่แล้วเนี่ยทุนจีนเริ่มแทรกซึมเข้ามา ในรูปแบบร้านอาหารสองข้างทางถนนสายเล็กๆประชาราษฎร์บำเพ็ญในย่านห้วยขวางกรุงเทพ ตึกแถวอายุราวสามสิบกว่าปี ถูกให้คนจีนเช่าในราคาที่สูงกว่าเดิมเกือบสิบเท่าตัว นั่นทำให้ย่านที่เคยเป็นร้านค้าของคนไทยถูกขนานนามว่าเป็นไชน่าทาวน์แห่งที่สองของกรุงเทพ จนตอนนี้กลายเป็นว่ามีร้านค้าไทยเจ้าเก่าแก่ไม่กี่ร้านที่แทรกซึมอยู่ท่ามกลางร้านค้าของคนจีน ทุนจีนที่นี่ส่วนใหญ่มาในรูปแบบร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นร้านชาบูมาล่าไอศกรีมมินิมาร์ทจีนโดยจะตกแต่งชื่อร้านเป็นภาษาจีนบางร้านมีภาษาไทยสำนวนแปลกๆตัวหนังสือเล็กๆประกบควบคู่ภาษาจีนไปด้วยส่วนพนักงานในร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีน ผู้ประกอบการไทยที่ยังเหลืออยู่ท่ามกลางร้านค้าจีนให้ข้อมูลว่า เริ่มแรกทุนจีนมาเปิดร้านขายรังนกนะร้านหมอนยางพาราก่อนจากนั้นก่อนโควิด สิบเก้า ระบาดก็เริ่มมีมาเปิดร้านอาหารแล้วก็เยอะขึ้น เคยถามคนจีนก็จึงรู้ว่ามีจำนวนมากที่เคยไปเปิดร้านอาหารที่กัมพูชา พอที่นั่นซบเซาก็มาเปิดที่นี่ต่อ ซึ่งหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ร้านค้าคนไทยแถวนี้เหลือน้อยเพราะทุนจีนให้ค่าเช่ามากกว่าเดิมถึงประมาณ สิบเท่าตัวเลยนะ แต่มาเปิดร้านได้สักปีหนึ่งเจ้าเดิมปิดตัว เจ้าใหม่เข้ามาหมุนเวียนเป็นวัฏจักรอยู่แบบนี้ เพราะมีคนจีนที่เช่าตึกแถวไว้เพื่อปล่อยให้ผู้ประกอบการจีนรายใหม่ๆมาเช่าช่วงต่อ เห็นไหมดูมัน ดูมันทำนะหนูฟังนะอืม มาเช่าไว้เพื่อที่จะปล่อยให้พวกพวกมันมาเช่าต่อนะกินส่วนต่างนะ นะหากินง่ายไหม เมื่อพื้นที่นี้มันเต็มไปด้วยร้านค้าจีนจนยากจะขยับขยายทุนจีนก็หาทำเลใหม่ ขยับไปใกล้ศูนย์วัฒนธรรมและ อาร์ ซี เอ ซึ่งเป็นย่านสถานบันเทิงราตรีในอดีตที่ตอนนี้ ถูกแปลเปลี่ยนเป็นร้านรวงของคนจีน นะโดยเหตุที่ทุนจีนเหล่านี้เลือกทำเลย่านนี้เพราะมันใกล้สถานทูตจีนอืม นี่ยังมีอีกนะครับ ไทยรัฐวันนี้เขาแฉแค่นี้ก่อนนะไทยรัฐออนไลน์นะครับนะบอกว่าอยากที่จะดูแบบเต็มเต็มเลยนะ คืนนี้นะคืนนี้จนถึงวันที่ยี่สิบแปด นะตอนประมาณสักหลังสามทุ่มนะนะหลังสามทุ่มหลังข่าวไทยรัฐนิวโชว์ เออไม่ใช่เดี๋ยวมันอยู่ในช่วงข่าวไทยรัฐนิวโชว์พอดี หลังสามทุ่มนะติดตามได้เต็มๆเลยสามวันนะ แค่นี้นี่ก็เห็นความน่ากลัวของมันแล้วนะครับนะมันล่อ เขมรมาซะยับแล้วจนล้างแล้วนะหนูฟังแล้วมันก็ย้ายมาเมืองไทยแล้วเหมือนปักกะแตนปาตังก้า ความอุดมสมบูรณ์นะมันบินไปลงกัน นะมันไปลุมกันจนหมดแล้วนะเหมือนกับตั๊กแตนปาตังก้ามันไปลงไล่ข้าวโพดเขาอ่ะมันกินซะหมดแล้วมันก็พากันย้ายไปหาแปลงใหม่ เนี่ยไอ้ทุนจีนปาตังก้า